สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเรียบง่ายมาก แต่ก็ทรงพลังแบบสุดๆเลยในโลกของระบบอัตโนมัติ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง PLC Timer นั่นเอง เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ เราจะสั่งให้เครื่องจักรมันรอ รอจังหวะที่มันใช่ จังหวะที่มันเป๊ะๆเนี่ยทำได้ยังไงกันนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเปลี่ยนโค้ดที่ดูเหมือนจะซับซ้อน ให้กลายเป็นการควบคุมเวลาแบบที่เห็นภาพชัดๆ จับต้องได้กันเลย แล้วเพื่อให้เข้าใจกันง่าย ๆ เลยนะครับ เรามาตั้งโจทย์กันแบบนี้ดีกว่า โจทย์ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้หลอดไฟเนี่ยมันติดค้างอยู่ 5 วินาทีเป๊ะๆ แล้วหลังจากนั้นก็ดับไปเองเลย เอาละครับ มาพบกับพระเอกของงานนี้กันเลย นั่นก็คือ Timer on Delay หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TON ครับ ถ้าจะให้นึกภาพตามง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนตัวจับเวลาในครัวเป๊ะๆเลยครับ พอเราตั้งเวลาปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานของมันไปจนกว่าจะครบกำหนดนั่นเอง อธิบายแบบลงลึกอีกนิดนึงนะครับ เจ้า TON เนี่ยมันคือคำสั่งใน PLC ที่บอกว่า เฮ้ พอได้รับสัญญาณปุ๊บนะ ให้เริ่มจับเวลาเลย แต่ยังไม่ต้องทำอะไรนะ ให้รอไปก่อน รอจนกว่าจะนับครบตามเวลาที่เราสั่งไว้นั่นแหละ โอเค ทีนี้เรามาแงะดูข้างในเจ้า timer กันหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัว ตัวแรกคือ preset อันนี้ง่ายๆเลย ก็คือเวลาเป้าหมายที่เราอยากให้มันรอ อย่างในโจทย์ของเราก็คือ 5 วินาทีนั่นเอง ตัวที่ 2 คือ accumulator หรือ ACC คิดซะว่ามันเป็นตัวเลขบนนาฬิกาจับเวลาที่กำลังวิ่งอยู่เลยครับ มันจะนับจากศูนย์ไปเรื่อยๆ และตัวสุดท้ายที่สำคัญมากคือ done bit หรือ DN ตัวนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนธงสัญญาณที่จะถูกยกขึ้นมาเพื่อบอกว่า เฮ้ นับเวลาเสร็จแล้วนะ แล้วทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพการทำงานทั้งหมดแบบชัดๆ เลยนะ เราจะมาดูสิ่งที่เรียกว่า timing diagram กันครับ หรือแปลตรงๆ ก็คือแผนภูมิเวลา ให้คิดว่ามันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลยครับ ที่จะบอกเราทุกอย่างว่า เออ ส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ย มันเปิดตอนไหน ปิดตอนไหน ในแต่ละวินาที ในแผนภูมินี้นะครับ เราจะมีตัวละครหลักอยู่ 4 ตัวที่เราต้องจับตาดูให้ดี ตัวแรกคือ I 0.0 ก็คือ switch หรือปุ่มที่เราจะกดนั่นแหละ ตัวที่ 2 คือ ACC หรือตัวเลขบนนาฬิกาจับเวลาของเรา ตัวที่ 3 คือ DN หรือเจ้าธงสัญญาณที่บอกว่านับครบแล้ว และสุดท้ายพระเอกของงานนี้ Q 0.0 ก็คือหลอดไฟที่เราจะควบคุมนั่นเองครับ เอาละครับ พร้อมหรือยังครับ ได้เวลามาดูการทำงานจริง ๆ ของมันแล้ว เราจะมาไล่ดูกันไปทีละช็อตทีละสเต็ปเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มการเดินทาง 5 วินาทีนี้กันเลย ณ วินาทีที่ 1 พอกดปุ่มปุ๊บ ไฟสว่างขึ้นมาทันที พร้อมๆ กับที่เจ้า ACC เริ่มนับ 1 2 3 จากนั้นตลอดช่วงวินาทีที่ 1-5 เนี่ย ไฟก็จะยังติดค้างอยู่อย่างนั้น ส่วนค่า ACC ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวินาทีที่ 5 นี่คือวินาทีสำคัญครับ พอ ACC นับไปแตะเลข 5 ปั๊บ เจ้าธงสัญญาณ done bit หรือ DN เนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเป็น on ทันที และการเปลี่ยนเป็น on นี่แหละครับที่ไปสั่งให้หลอดไฟของเราดับพรึบลงไปเลย พอมาถึงวินาทีที่ 6 เราปล่อยปุ่ม ทุกอย่างก็เป็นอันจบ Timer จะรีเซ็ตตัวเองทั้งหมด พร้อมสำหรับรอบต่อไปครับ เห็นไหมครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่วินาทีที่ 5 นี้เอง เป็นจุดเปลี่ยนเลย ก่อน 5 วิ ดันบิตมันเป็น off อยู่ ไฟก็เลยติด แต่พอถึง 5 วิเป๊ะ timer นับเสร็จ ดันบิตพลิกกลับมาเป็น on ผลก็คือไฟดับ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วมันทำแบบมันได้ยังไงทำไม DN เป็น on แล้วไฟถึงดับ คำตอบมันอยู่ที่เทคนิคการเขียนโปรแกรมครับ คือเราเอาเจ้าสถานะ DN เนี่ยไปควบคุมสวิตช์อีกตัวหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในโค้ด สวิตช์ตัวนี้เรียกว่า normally closed หรือ NC ชื่อมันอาจจะฟังดูงงๆนะครับ แต่หลักการง่ายๆ คือ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวิตช์ตัวนี้จะเชื่อมวงจรไว้ตลอด ก็คือไฟจะติดเป็นปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่ timer นับเสร็จแล้ว DN กลายเป็น on มันก็จะส่งสัญญาณไปบอกสวิตช์ NC ตัวนี้ว่า เฮ้ เปิดวงจรเดี๋ยวนี้ พอวงจรเปิด ไฟก็ดับ นี่แหละครับเคล็ดลับของมัน เห็นไหมครับว่าเราอาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆ แค่การควบคุมหลอดไฟดวงเดียว แต่เชื่อเถอะครับว่าหลักการเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็แน่นอนครับไอ้เลข 5 วินาทีเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ เราอยากจะตั้งเป็น 10 วิ 1 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งก็ทำได้หมดเลย และนี่แหละครับคือความเจ๋งของมัน เพราะมันคือการที่เรามอบพลังในการควบคุมเวลาให้กับเครื่องจักรได้อย่างแม่นยำสุดๆเลย แล้วในโลกจริง ๆ ล่ะ เขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง โอ้โห เยอะมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างการสั่งให้มอเตอร์ทำงานแค่แป๊บเดียวแล้วหยุด หรือการเปิดพัดลมระบายความร้อนทิ้งไว้สักพักหนึ่งหลังจากที่เครื่องจักรใหญ่ดับไปแล้ว หรือในโรงงานที่ต้องควบคุมเวลาการผสมสารเคมี หรือการให้ความร้อนแบบเป๊ะๆ หรือแม้กระทั่งการทำไฟกระพริบเตือนสัญญาณเตือนต่างๆ ทั้งหมดนี่แหละครับ ล้วนใช้หลักการพื้นฐานของ On Delay Timer ที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้นี้เอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ครับว่า ในเมื่อตรรกะง่ายๆแค่นี้มันควบคุมหลอดไฟได้ ลองจินตนาการดูสิครับว่าพลังในการควบคุมเวลาที่อยู่ในมือเราแบบนี้ มันจะสามารถเอาไปสร้างสรรค์หรือปลดล็อกความเป็นไปได้อะไรได้อีกบ้างในโลกของระบบอัตโนมัติที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับ